สวัสดีครับ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่จับประเด็นร้อนนะครับ อยู่กับผมณัฐพงษ์ธีระภัทรานนท์นะครับ วันนี้รายการสดนะครับ แล้วก็มาเจอกันในช่วงของประเด็นที่เรียกว่าร้อนที่สุดในช่วงนี้เรื่องของการเมืองในท่าทีของทั้งฝ่ายแกนนำของกปปสและกลุ่มกปปสขณะเดียวกันท่าทีของทางนปชก็ถือว่าเป็นท่าทีที่สำคัญนะครับ การไล่ล่าทั้งรัฐมนตรีการไล่ล่าทั้งแกนนำวันนี้เริ่มเห็นเป็นตัวอย่างขณะเดียวกันมาตรการของทางสรสหรือว่าทางสมาพันธ์แรงงานรัฐวิสาหกิจสัมพันธ์เนี่ยนะครับที่มีหลายภาคส่วนที่เข้าไปอยู่แล้วก็ เคลื่อนไหวนะตามของกปปส วันที่ 22 พฤษภาคมคงจะเห็นภาพชัดเจนขึ้นว่าจะปฏิบัติการอย่างไร แต่ว่าขณะเดียวกันวันจบวันสุดท้าย 26 พฤษภาคม จะจบอย่างไร 27 พฤษภาคมคุณสุเทพ ถ้าหากไม่ชนะจะเป็นแบบไหนอย่างไรนะครับ วันนี้เดี๋ยวเราคงจะได้พูดคุยแล้วก็ได้วิเคราะห์กันนะครับว่าประเทศไทยกับ 7 วันอันตรายในสายตาของทางอาจารย์ศิโรตม์ คล้ามไพบูลย์นะฮะนักวิชาการด้านรัฐศาสตร์เป็นอย่างไรและขณะเดียวกันก็จะได้คุยกับทางอาจารย์สมบัติธำรงธัญวงศ์นะครับอันนี้เดี๋ยวเราจะโฟนอินเพื่อจะพูดคุยกับอาจารย์นะครับว่าในมุมมองของอาจารย์มองอย่างไรบ้าง ผมขออนุญาตทักทายทางอาจารย์ศิโรตม์ก่อนละกันนะสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมเรียนถามอาจารย์ก่อนเลยแล้วกันนะฮะว่าถ้าดูอย่างนี้ วันนี้ 19 พฤษภาคม
ครับ
เริ่มปฏิบัติการแล้วอาจารย์มองระยะเวลาหลังจากนี้เนี่ยช่วง
ครับ
7 วัน 19 ถึง 27 19 ถึง 26 อาจารย์มองอย่างไงฮะ
ผมคิดว่าคงจะเป็นช่วงที่ความเคลื่อนไหวทางการเมืองของฝั่งกปปสคงจะมีความเข้มข้นสูงมาก
ครับ
นะครับแล้วก็คงจะมีความเคลื่อนไหวในลักษณะซึ่งเน้นการเผชิญหน้ามากขึ้นนะครับทำไมถึงคิดอย่างนั้นเพราะว่าต้องยอมรับกันว่าโดยสภาพของการชุมนุมกปปสในเวลานี้คนไม่ได้เยอะมากกว่าที่ผ่านมาแน่ๆอันนี้เป็นข้อเท็จจริงว่าไม่มีทางเยอะกว่าที่ผ่านมาเพราะฉะนั้นเมื่อไม่เยอะกว่าที่ผ่านมาแล้วที่ผ่านมาเนี่ยไม่ประสบความสำเร็จในสิ่งที่เรียกร้องเนี่ยก็หมายความว่าจะได้มาซึ่งสิ่งที่เรียกร้องเนี่ยก็ต้องใช้คนจำนวนน้อยที่เคลื่อนไหวอย่างรุนแรงมากขึ้นรุนแรงนั้นไม่ได้หมายถึงว่าใช้ความรุนแรงในแง่ลบนะแต่ว่าเคลื่อนไหวในเชิงถึงรากถึงโคนมากขึ้นอะไรแบบนี้เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะเห็นก็คือเรื่องแบบนี้อย่างเช่นมีการดึงพนักงานและวิสาหกิจมาเป็นฐานมากขึ้นมีการเรียกร้องให้มีการนัดหยุดงานทั่วประเทศซึ่งจริงๆก็เป็นเรื่องเก่านะครับแต่ว่าในความเป็นเรื่องเก่าเนี่ยผมว่ารอบนี้คงจะมีความมุ่งมั่นที่จะทำให้มันเข้มข้นขึ้นเพื่อที่จะให้ได้สิ่งที่คุณสุเทพต้องการคือการมีนายกที่ไม่ได้มาจากการเลือกตั้ง
ครับ มี Impact แต่ว่าดูแนวโน้มแล้วดูทั้งสองทางทั้งทางแนวร่วมประชาธิปไตยต่อต้านเผด็จการแห่งชาติหรือว่าทางนปชเอง
ครับ
ก็มีการระดมพลเหมือนกันช่วง 19 ถึง 26 เหมือนกันมีการประกาศมีการเรียกร้องว่าเอาล่ะจะใครไปเจอแกนนำเนี่ยได้เงินมาละ5
อืม
ล้านบาท
อืม
ใช่ไหมฮะ
ครับ
บอกเลยจับได้
อืม
ผมให้เลย5 ล้านบาท
อืม
ก็เป็นในทิศทางเดียวกันหรือเปล่า
ผมคิดว่าไม่เหมือนกันนะครับเพราะว่าหนึ่งก็คือนปชชุมนุมในที่ตั้งนะครับอันที่สองคือการชุมนุมเนี่ยที่ผ่านมายังไม่ได้มีอะไรที่มันละเมิดกฎหมาย
ครับ
ข้อที่3คือแม้กระทั่งพื้นที่ในการชุมนุมเนี่ยก็ห่างไกลจากพื้นที่ชุมนุมชนห่างไกลจากสถานที่ซึ่งจะทำให้คนอื่นเดือดร้อนมากเพราะฉะนั้นความเข้มข้นเนี่ยผมคิดว่าไม่เหมือนกันนะครับอาจจะมีการที่คุณณัฐวุฒิปราศัยเรื่อง5ล้านว่าใครเจอคุณเทพ ให้จับตัวมาได้เลยซึ่งผมคิดว่าอันนี้เป็นการปราศัยทุกคนก็รู้เป็นราคาคุยของคุณณัฐวุฒิในความเป็นจริงคือความสามารถของนปชที่ทำแบบนั้นไม่มีอยู่แล้ว แค่จะเข้ามาชุมนุมในกรุงเทพนปชยังทำไม่ได้เลยเพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณณัฐวุฒิเนี่ยพูดเนี่ยมันเป็นโจ๊กทางการเมือง
อืม
แต่สิ่งที่กปปส.ทำเนี่ยผมคิดว่ามันมีความเป็นไปได้มากกว่าเราก็เห็นอยู่แล้วว่ามีการไปปิดสถานที่ราชการต่างๆจริงใช่ไหมมีการไปบอกให้สื่อมวลชนเนี่ยถ่ายทอดสัญญาณ
ครับ
การปราศัยของคุณสุเทพจริงหรือว่ามีการเข้าไปยึดทำเนียบรัฐบาลจริงเพราะฉะนั้นผมคิดว่ามันมีความเข้มข้นที่แตกต่างกัน
เพราะฉะนั้นผมก็ไม่ต้องห่วงสิอาจารย์ถ้าฟังอย่างนี้ก็คือ19ถึง26เนี่ยถ้าดูอย่างนี้แล้วหนึ่งคนน้อย
ครับ
ใช่ไหมน้อยกว่าที่ผ่านมาที่ในความหมายของอาจารย์แต่ว่ามันอาจจะมี
อืม อืม
Impact มากขึ้น
อืม
ไปกดดันในสถานที่ราชการหรือว่าไปกดดันในหน่วยงานมากขึ้นแต่เราก็ไม่รู้ว่ามันจะประสบความสำเร็จหรือแล้วดูทางว่าเอ้ยมันนปชก็คงอยู่ในที่ตั้ง
อืม
ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นสิ่งคาดหวัง
ครับ
ก็
ความน่าเป็นห่วงคืออะไรความน่าเป็นห่วงก็คือภายใต้แรงกดดันที่คุณสุเทพตั้งให้ตัวเองไว้เนี่ยหนึ่งก็คือคุณสุเทพประกาศว่าถ้าไม่ชนะจะเข้ามอบตัวนะฮะอันที่สองคือมวลชนซึ่งถูกปลุกเร้ามาตลอดว่ายังไงเราก็จะชนะแน่ๆชนะแน่ๆมาแล้วหลายครั้งนี่ผมคิดว่าอันนี้คือความน่ากลัวเพราะว่ามวลชนจะรู้สึกว่าไม่มีทางออกจนกระทั่งอาจจะต้องเคลื่อนไหวในลักษณะที่รุนแรงมากขึ้นเผชิญหน้ามากขึ้น
เขาไม่ได้รู้สึกแบบผิดหวังเหรอฮะเห็นหลายต่อหลายคนบอกเห็นไหมเนี่ยประกาศชัยชนะไม่รู้กี่รอบแล้วชนะแล้วชนะแล้วชนะแล้วก็ผิดหวังกันไปแล้วที่ท้ายที่สุดก็กลับบ้าน
ไม่หรอกครับผมคิดว่ามวลชนที่ชุมนุมมา 6-7 เดือนอย่างนี้เขาต้องมีความหวังเขาต้องมีความเชื่อซึ่งเราก็ต้องเคารพเขานะครับเพียงแต่ว่าความหวังและความเชื่อเนี่ยมันอาจจะไม่ตรงกับความจริงที่ต้องการจะให้ประเทศนี้ไม่มีการเลือกตั้งแล้วก็มีนายกซึ่งประชาชนไม่เลือกเพราะว่าไปหวังในสิ่งที่มันขัดกับความต้องการคนส่วนใหญ่หรือความเป็นไปได้ทางกฎหมายความเป็นไปได้ของรัฐธรรมนูญมากเกินไป
ครับ ถ้าอาจารย์มองแนวทางเดี๋ยวผมพยายามจะค่อยๆไล่ดูเนี่ยนะฮะของคุณสุเทพเทือกสุบรรณเนี่ยก็เริ่มตั้งแต่วันนี้นะปฏิบัติการก็ตั้งแต่วันนี้
ครับ
ในส่วนของตัวคุณสุเทพเองทางแกนนำเองทางกปปส.เองใช่ไหมฮะวันนี้
ครับ
19 20 21 ก็บอกว่าถ้ามวลชนใครไปเจอว่าทางรัฐมนตรี10 ท่าน 20 ท่านใช่ไหมฮะก็ตอนแรกออกมาสัก12 ท่านใช่ไหมฮะแต่ว่าจริงๆรัฐมนตรีก็มี20
ครับครับ
กว่าท่านเนี่ยที่เหลืออยู่เนี่ย
อืม
เจอก็ให้แจ้งมาแล้วเดี๋ยวจะส่งทีมมาเร็ว
ครับ
ใช่ไหมฮะเข้าไปแล้วก็ไปยื่นใบลาออก
อืม
ให้ท่านเซ็น
ครับ
ปฏิบัติการอย่างนี้มันเกิดขึ้นจริงมันเห็นผลจริงมันจะทำได้ไหมครับ
ผมคิดว่าคุณสุเทพหวังผลจริงเพราะว่าเงื่อนไขหนึ่งที่ทำให้ฝ่ายคุณสุเทพคิดว่าคุณสุเทพไม่ชนะคือการที่ยังมีรัฐบาลรักษาการหรือยังมีคณะรัฐมนตรีรักษาการอยู่เพราะฉะนั้น
ครับ
การมีคณะรัฐบาลรักษาการหรือมีรัฐมนตรีรักษาการอยู่เนี่ยมันทำให้สิ่งที่อยากจะเห็นสิ่งที่คุณสุเทพอยากเห็นคือสุญญากาศทางการเมืองเพื่อใช้เป็นเหตุในการมีนายกซึ่งประชาชนไม่ได้เลือกเนี่ยมันเกิดขึ้นไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นการที่จะทำให้สุญญากาศทางการเมืองเกิดขึ้นในเงื่อนไขนี้มีอยู่เรื่องเดียวคือการต้องกดดันให้คุณนิวัฒน์ธำรงลาออกหรือการกดดันให้คณะรัฐมนตรีทั้งคณะลาออก
ครับ
นะครับเรื่องนี้ไม่ได้เป็นปรากฏการณ์ใหม่ผมคิดว่าในเหตุการณ์ประมาณ 14 ตุลาคม 2516 เกิดเหตุการณ์คล้ายแบบนี้นะครับคุณสุเทพพูดถึงเหตุการณ์ 14 ตุลาคมหลายครั้งว่าเกิดขึ้นมาเพราะว่ามีการกดดันให้จอมพลถนอมลาออกนะครับแล้วเมื่อจอมพลถนอมลาออกเนี่ยก็เลยเป็นเหตุให้
อืม
รองประธานสภานิติบัญญัติตอนนั้นเนี่ยนะครับสามารถเข้าไปทูลเกล้าถวาย ชื่อนายกคืออาจารย์สัญญาธรรมศักดิ์ได้นะครับว่าสูตรที่คุณสุเทพคิดเนี่ยผมคิดว่าคล้ายๆกันคือมีนักวิชาการจำนวนนึงบอกคุณสุเทพแบบนี้ว่า
ครับ
14 ตุลาคม 16 ก็เคยมีเหตุการณ์ที่นายกรัฐมนตรีลาออกขณะที่คณะรัฐมนตรีทั้งคณะยังอยู่นะครับแล้วก็เกิดสุญญากาศทางการเมืองแล้วก็สามารถตั้งนายกที่ไม่ได้มาจากการเลือกตั้งได้แต่ว่าสิ่งที่คนเหล่านั้นไม่ยอมพูดกับคุณสุเทพให้ครบคือในปี 2516 เนี่ยเราไม่ได้มี 2 เรื่องนะครับเรื่องที่ 1 คือเราไม่มีรัฐธรรมนูญที่บอกว่านายกรัฐมนตรีต้องมาจากสภาผู้แทนราษฎรข้อที่ 2 คือเราไม่มีประเพณีการปกครองที่ประชาชนต้องการให้มีนายกจากการเลือกตั้งนะครับข้อที่ 3 คือเราไม่เคยผ่านเหตุการณ์อย่าง 14 ตุลา 16 หรือพฤษภาคม 2535 ที่ประชาชนเนี่ยเขาเอาตัวเองไปแลก
ครับ
กับกระสุนของทหารจริงๆเพื่อให้ประเทศนี้มีนายกที่มาจากการเลือกตั้งโดยตรง
แต่ถ้าผมฟังอย่างนี้ก็คือถ้ายังทางคณะรัฐมนตรีหรือว่าทางรัฐบาลเองก็ยืนชัดเจนว่าใช้รัฐธรรมนูญมาตรา 181 ใช่ไหมฮะ
ครับ ครับ
ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยนะฮะก็บอกว่าอ้าวแล้วก็ต้องปฏิบัติหน้าที่จนกว่าจะได้รัฐบาลชุดใหม่ มันก็ไม่มีทางอะไปยื่นไปลาออกเขาก็ไม่เซ็น เจตจำนงมันไม่เคยเกิดขึ้นอยู่แล้วมันไม่มีทางเป็นไปได้เราคุยกันแบบแฟร์ๆมันไม่มีทางเกิดขึ้นอยู่แล้ว
ต่อให้ยื่นใบลาออกเนี่ยผมคิดว่ามันก็ไม่สามารถทำให้ประเทศนี้มีนายกที่ไม่ได้มาจากการเลือกตั้งได้อยู่ดีเพราะว่ารัฐธรรมนูญบทบัญญัติที่บอกว่านายกต้องมาจากสภาผู้แทนราษฎรก็ยังอยู่รัฐธรรมนูญบทบัญญัติที่บอกว่านายกต้องมาจากการเสนอชื่อของประธานรัฐสภาก็ยังอยู่รัฐธรรมนูญที่บอกว่านายกต้องมาจากการประชุมของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรร่วมกันก็ยังอยู่เพราะฉะนั้น ความฝันที่จะมีนายกที่มาจากการเลือกตั้งเนี่ยโดยการให้นายกไปลาออกหรือคณะรัฐมนตรีลาออกเนี่ยเรื่องหนึ่งสำเร็จหรือไม่ไม่รู้แต่ต่อให้สำเร็จเนี่ยรัฐธรรมนูญฉบับอื่นๆก็ยังมีอยู่แล้วมันก็มีระเบียบขั้นตอนในการบริหารราชการแผ่นดินอยู่มีพระราชบัญญัติบริหารราชการแผ่นดินอยู่ว่าต่อให้ไม่มีคณะรัฐมนตรีเนี่ยแค่มีรัฐมนตรีคนเดียวอยู่เนี่ยก็ยังมีความเป็นรัฐบาลรักษาการอยู่หรือต่อให้ไม่มีใครอยู่ในครม.เหลืออยู่เลยเนี่ยปลัดก็ทำหน้าที่บริหารต่อไปอยู่เพราะ โอกาสที่จะมีนายกซึ่งไม่ได้มาจากการเลือกตั้งตามกระบวนการปกติของประเทศนี้ไม่มีทางเกิด
แต่อันนี้ก็เป็นกรณีของธรรมเนียมปฏิบัติถูกไหมถ้าสมมติอาจารย์ศิโรตม์พูดถึงว่าถ้าสมมติว่ารัฐบาลไม่อยู่สักคนเนี่ยนะคณะรัฐมนตรีไม่อยู่สักคนเนี่ยคือรัฐธรรมนูญฉบับเก่าเนี่ยเคยพูดถึงว่าให้ทาง
ครับ
ปลัดกระทรวงใช่ไหมทำหน้าที่แทน
อันนี้เป็นกฎหมายไม่ใช่เป็นประเพณีเป็นกฎหมายบัญญัติไว้ฮะ
ปัจจุบันยังมีเหรอฮะมันก็คือมันก็ต้องย้อนกลับไปใช้อะไรพวกอย่างนี้ถูกไหมฮะ
ยังมีอยู่ครับยังมีอยู่ครับ ก็ต้องใช้กฎหมายฉบับใดฉบับหนึ่งถ้าเราเชื่อในการปกครองโดยกฎหมาย
อาจารย์ผมถามเพิ่มอย่างนี้เอาล่ะถ้ามาตรการ
ครับ
19 20 21 เนี่ยสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นอาจจะไม่ได้กดดันให้มันมีการเปลี่ยนแปลงที่แบบเห็นภาพชัดเจนใช่ไหมฮะเพราะว่าต่างคนก็ต่างมองในมุมของตัวเอง
ครับ
มุมนึงก็อยากจะให้แสดงเจตจำนงให้ชัดเจนอีกมุมนึงก็บอกว่าเอ้ยผมก็จะต้องทำตามรัฐธรรมนูญที่กำหนดไว้ที่บอกไว้ขณะที่วันที่22
ครับ
พฤษภาคมสมาพันธ์แรงงานรัฐวิสาหกิจแห่งประเทศไทยแห่งชาติเนี่ยนะฮะ
ครับ
ทางสรสเนี่ยบอกเลยจะปฏิบัติการร่วมกับทางกปปส.แล้วก็จะใช้มาตรการขั้นเด็ดขาด
ครับ
แต่ยืนยันไม่มีการตัดน้ำไม่มีการตัดไฟ
ครับ
มันจะกดดันกับทางรัฐบาลให้ถึงการเปลี่ยนแปลงให้ถึงความสั่นคลอนอะไรไหมฮะ
ไม่ครับผมคิดว่าไม่เลยเพราะว่า2-3เรื่องเรื่องที่หนึ่งก็คือว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่ประเทศไทยเนี่ยเคยเจอเหตุการณ์ตัดน้ำตัดไฟหรือว่าการที่รัฐวิสาหกิจประกาศจะเคลื่อนไหวใหญ่
ครับ
ในสัก 10-20 ปีก่อนเราเคยเกิดเหตุการณ์ที่รัฐวิสาหกิจประกาศจะตัดน้ำตัดไฟหรือเคลื่อนไหวใหญ่แบบนี้มาแล้วหลายครั้งนะครับอันที่2ก็คือว่าข้อเท็จจริงอย่างหนึ่งก็คือว่า ขบวนการแรงงานไทยเนี่ย เป็นขบวนการซึ่งมีความอ่อนแอนะครับอันนี้เป็นเรื่องที่น่าเสียใจแต่เป็นข้อเท็จจริงว่าในบรรดาผู้ใช้แรงงานที่เรามีทั้งหมดในประเทศไทยเนี่ยนะครับเอาพนักงานรัฐวิสาหกิจรวมกับพนักงานในโรงงานเอกชน
อืม
ทั้งหมดในประมาณ 13-14 ล้านคนเนี่ยมีคนที่เป็นสมาชิกสหภาพแรงงานจริงๆประมาณ 300,000 คน
ครับ
300,000 คนเนี่ยเป็นสมาชิก ของสหภาพรัฐวิสาหกิจประมาณ 170,000 คนเพราะฉะนั้นตัวเลขเต็มที่เนี่ยที่รัฐวิสาหกิจจะระดมคนได้ในเครือข่ายของสหภาพรัฐวิสาหกิจเนี่ยคือ
อืม
170,000 คนไม่ใช่ 1 ล้านคน 170,000 คนทำอะไรได้บ้างผมคิดว่าไม่สามารถทำอะไรได้มากกว่าที่ผ่านมา ยกเว้นแต่ว่า 170,000 คนจะใช้การเคลื่อนไหวหรือมาตรการแบบที่ใช้คนจำนวนน้อยไปสร้างผลกระทบกับคนจำนวนมากอย่างเช่นเรื่องตัดน้ำตัดไฟซึ่งคนก็มีความวิตกกังวลกันเพราะ
แต่เขาบอกว่าไม่ทำแน่
ก็ดีฮะถ้าไม่ทำจะยิ่งดีเพราะว่าครั้งสุดท้ายที่สหภาพแรงงานและวิสาหกิจเคลื่อนไหวในแนวทางตัดน้ำตัดไฟในประมาณปี 2532 ปี 2532 เนี่ยรัฐวิสาหกิจเข้มแข็งมากนะครับแล้วก็ เป็นสหภาพแรงงานที่เหมือนกับเป็นหัวหอกขบวนการแรงงานไทยประกาศเคลื่อนไหวแนวตัดน้ำตัดไฟเพื่อจะเรียกร้องเงินเดือนของตัวเองผลที่ตามมาหลังจากนั้นคือประชาชนเนี่ยต่อต้านสหภาพแรงงานและวิสาหกิจปี 2534 เมื่อทหารยึดอำนาจเนี่ยทหารออกกฎหมายยกเลิกสหภาพแรงงานและวิสาหกิจไปหมดเลยแล้วใช้เวลาอีกเกือบ 20 ปีกว่าที่รัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งชุดหนึ่งเนี่ยจะออกกฎหมายฟื้นการจัดตั้งสหภาพแรงงานและวิสาหกิจมาใหม่ว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ผู้นำสหภาพแรงงานเนี่ยไปเคลื่อนไหวตามคุณสุเทพมากเกินไปถึงจุดที่เดินสู่แนวทางของการตัดน้ำตัดไฟเนี่ยมันเป็นความเสี่ยงมากที่ทำให้สหภาพแรงงานและวิสาหกิจเนี่ยเป็นศัตรูกับประชาชนส่วนใหญ่
มันไม่เห็นผลอะไรเลยเหรอเนี่ยประกาศมา7วันนี้ไม่เห็นผลอะไรเลยเหรอฮะ
ก็ไม่เป็นไรเนี่ยคือการเคลื่อนไหวทางการเมืองของฝ่ายไหนก็ตามในโลกนี้มันต้องมีแพ้มีชนะมันไม่ใช่ว่าเคลื่อนไหวเราต้องชนะทุกเรื่องไงถ้าเราเคลื่อนไหวตรงกับความต้องการคนส่วนใหญ่ถ้าเราเคลื่อนไหวตรงกับสิ่งที่มันเป็นไปได้ตามหลักการทางกฎหมายถ้าเราเคลื่อนไหวตามเรื่องที่มันเป็นไปได้
อ่า
ตามหลักการทางการเมืองเนี่ยมันก็ชนะแต่ว่าถ้าเรื่องไหนมันเคลื่อนไหวแล้วมันขัดกับคนส่วนใหญ่มันขัดกับหลักการทางการเมืองมันขัดกับหลักการทางกฎหมายจะบอกว่าเคลื่อนไหวแล้วต้องชนะผมคิดว่าเราพูดไม่ได้ครับ
อืมอืมอ่ะ20 20 23 24 26อะไรเนี่ยที่บอกว่าเดี๋ยวก็เชิญชวนข้าราชการนะฮะว่าหยุดทำงานหยุดปฏิบัติหน้าที่นะขอแค่3วันนี้ใช่ไหมฮะ27จบแน่
ครับ อืม ครับ อืม
26จบแน่ ก็ไม่เห็นผล
ไม่เห็นผลครับคือโดยตัวการนัดหยุดงานหรือโดยตัวการทำอะไรแบบนี้เองเนี่ยต่อให้ทำได้ 100% อย่างที่คาดหวังซึ่งเราทุกคนก็รู้ว่ามันไม่มีทางเป็นไปได้ไม่มีทางที่ข้าราชการทุกคนในประเทศนี้จะหยุดงาน
อ่า
100% อย่างน้อยข้าราชการที่เชียงใหม่ที่จังหวัดอื่นนอกกรุงเทพผมคิดว่าเขาไม่หยุดเพราะฉะนั้น
ครับ
ความเป็นไปได้ที่จะเกิดหยุดงาน 100% เนี่ยมันไม่มีอยู่แล้ว ความเป็นไปได้มากที่สุดก็คือทำได้มากอย่างที่พันธมิตรเคยทำในช่วงไล่คุณทักษิณในช่วงที่ไล่คุณสมัครหรือในช่วงที่คุณสุเทพทำการต่อต้านกฎหมายนิรโทษกรรมเฟสแรกๆแค่นั้นเองเพราะฉะนั้นทำได้มากสุดเท่าที่เคยทำไปแล้วและในเมื่อที่เคยทำไปแล้วเนี่ยมันไม่ได้ประสบผลอะไร แล้วทำไมการทำแบบเดิมในรอบนี้ถึงจะประสบผลเพราะฉะนั้นสิ่งที่อาจจะทำให้คุณสุเทพประสบผลก็คืออาจจะเป็นเรื่องของการเคลื่อนไหวซึ่งเผชิญหน้ากับฝ่ายอื่นมากขึ้น
ครับ อืม
สร้างผลกระทบมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นคนถึงกลัวเรื่องการตัดน้ำตัดไฟเพราะเมื่อมีการตัดน้ำตัดไฟมันจะมีการคุกคามคนอื่นแล้วเมื่อมีการคุกคามคนอื่นเนี่ยทหารอาจจะรู้สึกว่าเป็นเหตุผลที่สมควรแล้วที่ทหารจะเข้ามารัฐประหาร
ครับ
อันนี้คือสิ่งที่หลายคนกลัวนักวิเคราะห์ต่างประเทศก็คิดเรื่องแบบนี้กันว่าการเคลื่อนไหวของคุณสุเทพโดยตัวมันเองเนี่ยมันไม่สามารถนำไปสู่ชัยชนะอะไรได้ประเทศนี้มีรัฐธรรมนูญที่เขียนไว้ชัดเจนว่านายกต้องมาจากสภาผู้แทนราษฎร
แต่ตอนนี้ก็ไม่มีสภา
ก็ต้องเลือกตั้งให้มีสภาไม่ใช่บอกว่าตอนนี้ไม่ใช่บอกว่าตอนนี้
ต อนนี้ว่าไม่มีสภานะเอาจริงๆถ้าถามจริงๆใช่ไหมฮะตอนนี้ไม่มีสภาผู้แทนราษฎรนายกก็จะจบไปแล้ว
ก็ เดินหน้าจัดการเลือกตั้งไปไงก็เดินหน้าจัดการเลือกตั้งสิฮะการจัดการเลือกตั้งทำไปได้เรื่อยๆจนกว่าจะมีสภาผู้แทนราษฎรไม่ใช่บอกว่าเมื่อเวลานี้ไม่มีสภาเราเลยต้องมีนายกซึ่งประชาชนไม่ได้เลือกสองเรื่องนี้เป็นตรรกะซึ่งไม่เกี่ยวกันเลยการไม่มีสภาเนี่ยเป็นเรื่องข้อเท็จจริงซึ่งไม่มีการเลือกตั้งแต่เมื่อไม่มีการเลือกตั้งหน้าที่ตามกฎหมายของทุกคนคือไปจัดการเลือกตั้งให้เสร็จไม่ใช่บอกว่าเมื่อในเวลานี้ไม่มีการเลือกตั้งเพราะฉะนั้นเอานายกที่ประชาชนไม่ได้เลือกมาเป็นนายกแทน
ไม่แต่ขณะเดียวกันเนี่ยก็บอกว่าก็อย่างที่อ้างว่าเอ้ยนายกต้องมาจากสภาผู้แทนราษฎรใช่ไหมฮะตอนนี้นายกก็ไม่ได้มาจากสภาผู้แทนราษฎรถูกไหมเพราะยุบสภาไปแล้ว
ครับ แต่ก็เป็นรักษาการนายกซึ่งได้รับพันธะจากนายกที่มาจากสภาผู้แทนราษฎรนี่คือการใช้อำนาจในฐานะนายกรักษาการไงฮะ
ไม่มีนะ ก็ไม่มีนะและ แต่มันก็ไม่มีใช่ไหมอาจารย์
แต่ถ้าเกิดเถียงแบบนี้เราก็อาจจะต้องเถียงว่าแล้วนายกที่มาจากการแต่งตั้งซึ่งไม่มีใครเลือกเลยไม่ใช่เป็นช้อยที่เลวร้ายกว่าเหรอ
เนี่ยแต่ผมเข้าใจว่าตอนนี้เขาก็มีบางส่วนที่มันเถียงกันอย่างนี้
แต่มันเป็นการเถียงแบบ
ในแวดวงอ่ะ
เชิงโวหารซึ่งไม่มีหลักการทางกฎหมายหรือหลักการทางการเมืองรองรับไงเช่นบอกว่าคุณนิวัฒน์ธำรงก็ไม่ได้เป็นสสแต่คุณนิวัฒน์ธำรงเป็นรักษาการนายกโดยผ่านขั้นตอนที่สภาเป็นคนเลือกคุณนิวัฒน์เข้าไปในตอนต้นคุณนิวัฒน์ธำรงเป็นรักษาการนายกเพราะคุณยิ่งลักษณ์ซึ่งได้รับอำนาจจากประชาชนเนี่ยเป็นคนแต่งตั้งคุณนิวัฒน์ธำรงเข้ามามันมีความแตกต่างมากกับการที่สมมติอยู่ดีคุณสุเทพเนี่ยไปตั้งนายก
อืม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 
หม่อมราชวงศ์ขอพลเอกคอ
อืม
มาเป็นนายกอันนั้นนี่ไม่มีความยึดโยงกับประชาชนเลยเป็นการแต่งตั้งตามอำเภอใจล้วนๆ
อืม แต่เขาก็อ้างบอกว่ามันเป็นธรรมเนียมปฏิบัติอะไรก็ว่ากันไป
ไม่มีครับประเทศนี้ไม่เคยมีประเพณีบัตรในการที่ใครคนใดคนหนึ่งตั้งนายกตามอำเภอใจลองพูดมาเนี่ยมีคนไหนบ้างฮะที่
ผมไม่ทราบผมไม่ทราบ
มันไม่มีแต่ว่าคุณสุเทพหรือคนที่แอบเชียร์คุณสุเทพพยายามจะพูดว่ามันมีประเพณีปฏิบัติแต่ในความเป็นจริงมันไม่มีไงฮะ
คุณสุเทพเขาพูดอย่างนั้นเขาบอกว่ามาจากประเพณีปฏิบัติดูสิทั้งหน้าคุณสัญญาธรรมศักดิ์ดูก่อนหน้านี้ใครอะไรยังไงก็สุดแท้แต่นะแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะ
ครับ
ค้างเอาไว้เนี่ยก็คือเอาละได้เห็นมุมมองของทางอาจารย์แล้วว่าถ้าดูอย่างนี้แล้ว19ถึง26หรือว่า19ถึง27เนี่ยมรรคผลเนี่ย ที่คุณสุเทพอยากจะได้เนี่ยคงจะไม่ได้ดังใจหวัง
ยกเว้นว่าสามารถสร้างเงื่อนไขให้ทหารบางกลุ่มรัฐประหารได้สำเร็จ อันนั้นคุณสุเทพก็จะได้ตามใจหวังเพราะเมื่อทหารรัฐประหารเนี่ยการเลือกตั้งก็คงจะไม่เกิดอีกพักใหญ่แล้วก็คงจะมีการตั้งใครไม่รู้มาเป็นนายกเพราะฉะนั้นคุณสุเทพก็จะได้ตามใจหวังถ้าทหารรัฐประหารอยู่ดี
ครับ จริงๆมันจะมีอีกอันหนึ่งที่เราพูดถึงก็คือตอนนี้ก็คือกฎอัยการศึกแต่ว่าเดี๋ยวมาคุยกับอาจารย์ต่อนะฮะเดี๋ยวช่วงหน้านอกจากอาจารย์แล้วเดี๋ยวผมจะคุยอีกฝั่งหนึ่งเหมือนกันนะฮะในมุมมองของอาจารย์สมบัติธำรงธัญวงศ์เนี่ยท่านมองเรื่องนี้อย่างไงมาตรการที่ท่านอาจจะถือว่าเป็นกุนซือด้วยนะฮะเป็นส่วนหนึ่งของกปปส.ด้วยเนี่ยมองยังไงบ้างนะฮะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามครับ